สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมเทพน่าเล่นมาใหม่ในปี 2024 นะ คือถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาใหม่หรือว่ากำลังตามหาเกมที่มันมาใหม่จริงๆ ก็ดูเกมจากคลิปไม่ได้เนี่ยนะ คือสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคือโปรอยู่ในคลิปนี้แล้วก็ผมมีแต่เกมน่าเล่นแล้วก็มีหลากหลายแนวให้คุณเนี่ยเลือกเล่นเลยนะ แน่นอนว่าชื่อเกมไม่รู้การดาวน์โหลดนะคือคุณสามารถดูได้ที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะส่วนเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูเลยก็ผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเกมเจ๋งๆมาใหม่นะ โอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Art of Rally ถ้าใครชอบเล่นเกมในแข่งรถหรือว่าถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแข่งรถที่ภาพสวยและชิลได้ก็นี่แล้วก็ผมที่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันเป็นเกมที่เราสามารถนั่นเอาไว้ผ่อนคลายได้ก็ผมจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลย ซึ่งงานภาพของเกมนี่คือสวยมากๆเลยนะ คืออย่างที่บอกว่าผมจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายสถานที่เนี่ยให้เราเนี่ยไปขับรถเล่นนะ แล้วก็ภาพเนี่ยคือสวยมากๆแล้วก็ผมถ้าใครสนใจเกมแนวขับรถเล่นชิลๆก็นี่เลยก็ผม map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะเป็นเกมออนไลน์ต้องเขียนเลยก็ผม เกมอันดับที่ 9 Sonic Dream Team ถ้าใครเป็นสาวกของ Sonic หรือว่าชอบ Sonic อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมมันคืออารมณ์คล้ายเกมแนวผจญภัยเลยก็ว่าได้ เพราะในเกมมันคือจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆแล้วก็ผม ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเหรียญหรือว่าหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือว่าเอาชีวิตรอดต่างๆ คือเราสามารถทำได้ครับผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือภาพสวยพอสมควรนะถ้าใครที่ชอบในเกมไปคล้ายๆพันด่านอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้คือจะมีตัวละครจากโซนิกเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วครับผมคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้นะ คือเราจะได้ต่อสู้หรือว่าเล่นพันด่านต่างๆ มากมายแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องที่เน็ตนะน่าเล่นมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 8 SpongeBob ครับผม ถ้าใครชอบ SpongeBob หรือว่าอยากได้เกมแนวผจญภัยหรืออยากได้เกมแนวพันด่านอีกเกมหนึ่งก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมนี้คือเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ คือเราจะได้ผจญภัยหรือว่าเอาชีวิตรอดในหลากหลายด่านมากๆก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าในเกมนี้ตัวละครเยอะครับผม แต่ต้องเสียเงินในการซื้อนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียนะครับผม เกมอันดับที่ 7 Demolition Derby 3ครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยชอบในเกมแข่งรถมากๆแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมที่มันชนรถด้วยก็นี่เลยครับผม ต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะและที่สำคัญเนี่ยคือจะมีรถให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมว่าจะเป็นรถ10ล้อรถอะไรคือเต็มไปหมดเลยนะ คือเราสามารถเลือกซื้อได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการแล้วก็ผมแน่นอนเราสามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะ ซึ่งภายในเกมอย่างที่บอกคือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลย ถ้าเราบอกว่าเนี่ยโอ้วันนี้อารมณ์เสียอยากไปชนคนอื่นก็สามารถเล่นโหมดชนรถได้ครับผมแต่ว่าถ้าแบบว่าเนี่ยอยากซิ่งอยาก drift ก็สามารถไปเล่นแข่งคนอื่นได้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วครับผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเล่นคนเดียวก็ได้เล่นออฟไลน์ก็ได้แต่ว่ามีโหมด multiplayer ด้วยนะใช้เน็ตหรือไม่ใช้ก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 6 Drift Runner ก็ผม ถ้าคุณบอกว่านี่อยากได้เกมแนวแข่งรถที่มันซิ่งเลยก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยคือชอบแต่งรถแล้วก็อยากได้เกมแนวที่มัน drift มันๆก็นี่แล้วก็ผมคือจะมีความ drift ที่สมจริงมากๆเลยนะ ซึ่งจะมีพวกรถในสนามแข่งหรือว่าอะไรอย่างนี้ คือจะมีในเกมด้วยก็ผมคือเราสามารถใช้ในการเล่นได้นะ คือจะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆก็ผม คือแน่นอนคือไม่ได้มีแค่รถยนต์อย่างเดียว แต่เพื่อนๆสามารถแต่งรถตามแบบตามสไตล์ที่ต้องการได้นะเพราะในเกมนี้จะมีลูกเล่นให้เราแต่งเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมคือไม่ชอบแบบไหนก็สามารถแต่งได้นะ ถ้าใครชอบในเกมในแข่งรถหรือว่าอยากได้เกมใน drift ก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยสมจริงมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ด้วยต้องใช้เน็ตเล่นนะ เกมอันดับที่ 5 Resident Evil 4 ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมยิงปืน หรือว่าอยากได้เกมมาต่อสู้กับเป็นซอมบี้ก็นี่เลยก็ผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราต้องผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้นะ เป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วก็ผม ซึ่งภายในเกมก็จะมีพวกเหล่าผู้ดิบซอมบี้แล้วก็เหล่า monster ต่างๆ มากมายแล้วก็ผม คือเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างงี้นะ คือแน่นอนไม่ได้มีแค่การต่อสู้อย่างเดียวแต่เราก็ต้องแก้ไขปริศนาต่างๆ มากมายแล้วก็ผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ คือในเกมเนี่ยคือต้องบอกเราจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายเลยถ้าใครชอบเล่นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเกมนี้ก็ทำได้เหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยคือเกมที่ภาพสวยมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 4 Company Man ครับผม คือถ้าคุณในตอนนี้คือทำงานบริษัทหรือว่ากำลังโกรธแค้นอะไรเจ้านายก็ <laughs> มาในเกมนี้ได้นะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เล่นเป็นพนักงานบริษัทก็ผมเลยเราจะได้ต่อสู้และผจญภัยต่างๆ มากมายเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนจะมีพวกปริศนาต่างๆ มากมายให้เราเนี่ยเล่นด้วยก็ผมคือแน่นอนหลักๆ คือเราต้องเล่นผ่านด่านอะไรอย่างนี้ จะมีหลากหลายด่านให้เราเล่นมากๆเลยนะ คือเราก็ต้องผจญภัยแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ก็ผม ถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่เราสามารถเล่นเพลินๆได้เลยนะ เป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เอาไว้เล่นตอนมีเน็ตนะ เกมอันดับที่ 3 Auroria A Playful Journey ครับผม ถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่มาใหม่ก็นี่แล้วครับผมได้เป็นเกมมาใหม่ที่ร้อนแรงมากๆเลยนะ คือในเกมนี่คือแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ คือเล่นคนเดียวก็สนุกครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวเลยนะ <laughs> เป็นไงเจ๋งใช่ไหมคือเราจะได้เอาชีวิตรอดในต่างดาวนู่นเลยแต่คือแน่นอนก็จะมีพวกสัตว์หรือว่าจะมีพวกพืชพันธุ์ต่างๆ คือจะแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะ คือมีอะไรให้เราสำรวจคือเยอะมากๆครับผมอย่างที่บอกเกมนี่คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้จะมีพวกเราสัตว์ต่างๆมากมายและเราต้องระวังผู้เล่นด้วยกันด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชิญเลยครับผม เกมอันดับที่ 2 Speed Adventure 3D ครับผม คือถ้าคุณรู้จัก Speed อยู่แล้ว อยากได้เกมแนว Speed สักเกมก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือบอกว่าเนี่ยเมื่อโรนัลโดเนี่ยคือไม่ได้เป็นโค้ชอีกต่อไปอะไรอย่างนี้ คือโรนัลโดต้องการฮีโร่สักคนหนึ่งก็คือ Speed นั่นเองครับผม มาช่วยกอบกู้หรือว่าต่อสู้อะไรอย่างนี้นะ คือแน่นอนเราจะเล่นเป็น Speed ครับผมแล้วก็ผ่านด่านต่างๆ มากมายเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะผ่านด่านก็นี่เลยครับผม ถ้าชอบ Speed อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 1 Call of Duty Warzone Mobile ก็ผม ถ้าพูดในเกมต่อสู้หรือว่าเกมในยิงปืนก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกม Battle Royale ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือเดิมทีในเกมนี่คือเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้กำลังจะลงบนมือถือแล้วนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย คือแน่นอนเกมนี่คือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายแต่เราก็จะชนะนั่นเองนะ แต่ว่าเกมนี่เรายังสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันครับผม ตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลย ต้องรอดูว่าถ้าเข้าบนมือถือแล้วจะมันขนาดไหนนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าอยากได้เกมอะไรเราไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ว่าคุณต้องการแบบไหนอะไรอย่างนี้ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมเจ๋งๆอีกเพียบเลยรอให้คุณเนี่ยกดเข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย หาเกมอะไรเพิ่มเติมได้นะจะมีเกมอีกเพียบแล้วก็ผมกดดูคลิปต่อไปได้เลยเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะ